สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ New World Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแชร์เทคนิคนะครับแนะนำวิธีในการเลือกอาวุธอาวุธ main ของเราแล้วก็อาวุธรองของเรานะครับว่าเราควรจะเลือกจากอะไรก่อนอื่นเนี่ยอาวุธในเกม New World ตอนนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด แบบนะครับจะแบ่งออกเป็น สี่ category ใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็จะมี one handed weapon นะครับอาวุธมือเดียว two handed weapon อาวุธถือ สอง มือ Range Weapon อาวุธยิงไกลและสุดท้ายก็คือ Magic นะครับอาวุธประเภทเวทมนต์ในเกมนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือกอาวุธใดอาวุธหนึ่งนะครับเราสามารถใช้อาวุธอะไรก็ได้เปลี่ยนไปตอนไหนก็ได้นะครับไม่มีข้อจำกัดตรงนี้เลยแต่จะมีข้อจำกัดที่ว่าเราสามารถถืออาวุธได้แค่สองชิ้นในเวลาเดียวกันเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เปิดเรื่องของ Freedom ในการเลือกใช้อาวุธได้ค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไป fix specific นะครับว่าเราเลือกดาบมาแล้วตั้งแต่แรกแล้วเราจะต้องใช้ดาบไปตลอดนะครับไม่จำเป็นแบบนั้นแต่สิ่งที่จะทำให้การเลือกอาวุธของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องของการ pair อาวุธสองชิ้นนะครับเราจับคู่อาวุธให้ดีบวกกับไป pair กับตัวของค่าสถานะของเรานั่นเองนะครับกลายเป็นบิวบิวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งปัจจัยหลักๆปัจจัยแรกนะครับที่ผมแนะนำในการโฟกัสการเลือกอาวุธก็คือเรื่องของจุดประสงค์ของการเล่นเกมของเรานะครับ หลักๆแล้วในเกมนี้จะแบ่งออกเป็นสองสายด้วยกันนะครับก็จะมีสาย พี วี อี กับสาย พี วี พี นะครับซึ่งตัวอาวุธที่เลือกใช้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแตกต่างกันเลยแหละ เพราะว่าบางอาวุธเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ พี วี อี ที่มากกว่าบางอาวุธก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ พี วี พี ที่มากกว่านะครับทางฝั่ง พี วี พี เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมลองดูลองศึกษามานะครับเขาจะเลือกอาวุธที่มี ซี ซี เยอะนะครับพวก slow stun root อะไรพวกนี้เนี่ยทำให้ศัตรูเราหนีไม่ได้นะครับแล้วก็มีความสามารถในการเข้าถึงตัวฝั่งศัตรูค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ทุกอาวุธเนี่ยเราสามารถเล่นเป็นสาย พี วี พี ได้หมดเลยนะครับแต่จะแตกต่างกันตรงเรื่องของการอัพ skill นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเกมนี้เราสามารถเลือกอาวุธได้สองชิ้นใช่ไหมครับผมมองว่าให้เรามองแบบนี้จะง่ายกว่านะครับให้มองว่าหนึ่งอาวุธของเราเนี่ยเป็นอาวุธหลักและอีกหนึ่งอาวุธของเราเป็นอาวุธรองนะครับเป็น primary กับ secondary แล้วเราจะเอาทั้งสองอย่างนี้เนี่ยไปผูกไว้กับตัวของ status ของเรานะครับสร้างให้เป็นตำแหน่งหรือว่า role ของเราขึ้นมา ซึ่ง role ที่ผมลองแบ่งออกมาคร่าวๆนะครับในเกมนี้ผมคิดว่ามันน่าจะแบ่งได้ประมาณนี้นะครับก็จะมี Tank Healer Tank กับ Healer เนี่ยมันก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับและสุดท้ายก็คือ DPS ครับผม DPS ที่ผมลองแบ่งออกมานะมันแบ่งได้ประมาณสามสายหลักๆด้วยกันนะครับก็จะมี Melee DPS นะครับเป็น DPS ตีใกล้ Range DPS จะเป็นอาวุธตีไกลนะครับแล้วก็ Magic DPS จะเป็นสายนักเวทครับผมซึ่งทั้งสามสายนี้เนี่ยมันจะใช้ status ที่แตกต่างกันออกไปนะครับจะมีค่าสถานะสามอย่างนะครับที่โฟกัสเรื่องของการโจมตีของเราก็จะมี Strength Dex แล้วก็ Int ครับผม ซึ่งถ้าเราเป็นสาย Melee DPS เนี่ยเราจะสามารถเป็นได้ สอง สายนะครับ จะเป็น Melee Strength หรือว่าเป็น Melee Dex แต่ว่าถ้าเราเป็น Range DPS เราจะไปได้แค่ทาง Dex อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอาวุธยิงไกลตอนนี้ไม่มีอาวุธที่ใช้ Strength หรือว่าอาวุธที่ใช้ Int นะครับ และสุดท้ายก็คือสาย Magic DPS ครับผม ซึ่งก็ตรงตัวเลย Magic DPS เนี่ยใช้ Int แน่นอนนะครับ ตรงนี้ผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าลองเลือกดูก็ได้นะครับว่าเพื่อนๆเองเนี่ยสไตล์การเล่นของเราเนี่ยเป็นสายไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองผมน่าจะชอบเล่นแทงค์ที่สุดนะครับ สมมุติว่าเราเลือกสายของเราได้แล้วนะครับ เราลองมาจัด build เลือกอาวุธคร่าวๆดูนะครับ สมมุติว่าผมเลือกตัวเองมาเป็น Melee DPS สาย Strength นะครับ ซึ่งอาวุธที่จะ Main Strength เนี่ยก็จะมี Great Axe Warhammer Hatchet แล้วก็ Sword and Shield ครับผม ผมจะเลือกอาวุธหลักของผมเนี่ยเป็น Great Axe นะครับ แล้วก็อาวุธรองของผมน่าจะเป็น Warhammer ซึ่ง build นี้เนี่ยเป็น build ที่ popular มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็น build ที่เก่งมากใน PVP ทั้ง Great Axe แล้วก็ Warhammer เนี่ยเป็นอาวุธที่มีสกิล ซี ซี เยอะมากๆนะครับ เกือบจะทุกสกิลเลย แล้วก็ Great Axe มีสกิลชาร์จที่วิ่งเข้าไปนะครับทำให้เราเข้าถึงตัวศัตรูได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ หรือไม่เราอาจจะเลือกเป็น Great Axe คู่กับ Hatchet หรือว่า Sword and Shield ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาถ้าเราเลือกตัวเองเป็น Range DPS นะครับ เป็นอาวุธยิงไกล เราก็อาจจะต้องเลือก main ของเราเนี่ยเป็น Musket หรือ Bow นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วผมมองว่าอาวุธรองของเราเนี่ยให้เราเลือกเป็นอาวุธตีใกล้นะครับ ไม่ spear ก็ rapier ครับผม เพราะว่า spear กับ rapier เนี่ยมันจะใช้ Dex เป็น primary status เหมือนกันครับผม สาย Int เนี่ยก็ตรงตัวเลยนะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่ สอง อาวุธที่ main Int ก็คือ Fire Staff กับ Ice Gauntlet นะครับ เราสามารถเล่นคู่กันแบบนี้ได้เลยก็ได้นะครับ สมมุติเราเอาคทาไฟเป็นอาวุธหลัก มือน้ำแข็งเป็นอาวุธรองแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาเล่นกันใน PVP นะครับ เขาจะเอาไม่ Fire Staff เป็นอาวุธหลักก็เอา Ice Gauntlet เป็นอาวุธหลักนะครับ แล้วก็เขาจะใช้อาวุธรองเป็น rapier กัน เพราะว่า rapier เนี่ยมันจะมีความสามารถในการเข้าถึงศัตรูได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็เข้าออกได้เร็ว หลบศัตรูก็ได้นะครับ ตีก็แรงเหมือนกัน สำหรับทางฝั่งของ Tank และ Healer นะครับก็มีตัวเลือกได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้อาวุธที่ heal ได้มีแค่อาวุธเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ Life Staff นะครับถ้าเราจะเล่นเป็น Healer เนี่ยหลักๆเลยเราจะน่าจะต้อง main Life Staff นะครับแล้วส่วนอาวุธรองเนี่ยผมมองว่าเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับจะเป็น Hatchet หรือว่าจะเป็น Sword and Shield ก็ได้นะครับเพิ่มความสามารถในการป้องกันให้ตัวเราเองขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับและสุดท้ายก็คือตำแหน่งของแทงนะครับแทงเนี่ยอาวุธที่ดีที่สุดตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น Sword and Shield นะครับเพราะว่าเขามีโล่ด้วยโล่ก็จะสามารถเพิ่มพลังป้องกันของเราขึ้นไปได้อีกนะครับและสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเป็นสาย Tank heal เนี่ยคล้ายๆกับ build Paladin ในเกมอื่นๆนะครับเราก็เลือกอาวุธรองเป็น Life Staff ก็ได้เช่นกัน แต่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าแทงเนี่ยเราสามารถเล่นเป็นสาย Strength ก็ได้นะครับเราเลือกอาวุธหลักเป็น Sword and Shield ก็จริงนะครับแต่ว่าอาวุธรองเราเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าให้เลือกเป็นสาย Strength ด้วยกันนะครับอาจจะเป็น Sword and Shield คู่กับ Warhammer Sword and Shield คู่กับ Great Axe นะครับน่าจะ efficient ที่สุดนะครับเพราะว่าอาวุธพวกนี้เนี่ยก็ตีแรงจริงๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียในการเลือกเล่นอาวุธกันนะครับว่าอาวุธไหนมันไปกับอาวุธไหนแล้วน่าจะส่งผลประสิทธิภาพได้สูงสุดนะครับแต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องบิวแบบนี้ก็ได้นะครับเราอาจจะเลือกอาวุธแปลกๆที่แบบไม่ค่อยมีคนเล่นเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเล่น Great Axe คู่กับ Ice Gauntlet แบบนี้มันก็ทำได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวของ status เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลมากไปกว่าค่าพลังโจมตีของอาวุธที่เรามีนะครับ status เป็นแค่สถานะรองในการทำให้เราโจมตีแรงไม่แรงแค่นั้นเองนะครับตัวพลังโจมตีของอาวุธนะครับที่ติดมากับตัวอาวุธเนี่ยมันน่าจะส่งผลมากกว่านะครับก็เลือกตามที่เราชอบแล้วก็เข้ามือที่สุดนั่นแหละผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับตอนช่วงแรกๆของเกมเนี่ยผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆลองเล่นทุกอาวุธเลยนะครับเพราะว่าจนกว่าจะถึงเลเวลยี่สิบเราจะสามารถรีค่า status ของเราได้แบบฟรีๆเลยนะครับส่วนทางฝั่งของ skill เนี่ยถ้าอาวุธของเราเลเวลไม่เกินสิบนะเราก็จะสามารถรี skill ของเราได้โดยที่ไม่เสียอะไรเช่นกันครับผมก็แนะนำว่าถ้าจะเลือกอาวุธ main จริงๆเนี่ยก็ให้ลองเล่นให้ครบทุกอาวุธก่อนนะครับเราเลือกอันที่เข้ามือที่สุดครับผม และสุดท้ายนี้ผมก็มี build สำหรับฝั่ง PVP มาฝากกันนะครับเป็น build ที่ผมลองหาข้อมูลมาเขาบอกว่า build นี้เนี่ยน่าจะเป็น build meta ใน patch นี้นะครับสำหรับฝั่ง PVP build แรกก็คือ Great Axe คู่กับ Warhammer นะครับ build นี้เป็น build ที่มี ซี ซี เยอะมากเหมาะสมมากนะครับสำหรับสาย PVP ต่อมาก็คือทางฝั่งของยิงไกลนะครับถ้าเป็นนักยิงไกลใน PVP เนี่ยไม่เลือก Musket ก็ Bow เป็น main นะครับแล้วก็ลองมาจะเป็น Spear ครับผมและอีกหนึ่ง build ที่ powerful มากๆนะครับโจมตีแรงมากนั่นก็คือสาย Int นะครับ Fire Staff คู่กับ Rapier หรือไม่ก็จะเป็น Ice Gauntlet คู่กับ Rapier นะครับและสุดท้ายเนี่ยก็คือ build สำหรับ Paladin หรือว่า build Tank นะครับเลือก Sword and Shield คู่กับ Life Staff build นี้เนี่ยมันเหมาะสมในการ War นะครับเพราะว่า War เนี่ยเราจะมีการเข้าไป Capture ตัวของ Point ใช่ไหมเราต้องไปยืนในจุดจนกว่าเราจะ Capture ตัว Point ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าไปยืนแล้วแบบยืนไหวจริงๆมีแต่พวกสายแทงเท่านั้นนะครับก็ build นี้ก็คือเหมาะสมสุดเลยนะครับในการเข้าไป Capture Point ใน War โอเคก็ครบกันแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับหวังว่าคงจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ลองเลือกบิวลองเลือกอาวุธ main ของเราได้นะครับสุดท้ายนี้เพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกอาวุธหลักของเราเป็นอะไรจะเลือกอาวุธรองของเราเป็นอะไรนะครับถ้ายังไงวันนี้ Mattmass ขอตัวก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ New World วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ